สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้กันในหน่วยชุมชนของเรากันนะคะ จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะนักเรียน ในหัวข้อที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด 5 หัวข้อด้วยกันนะคะ คือ 1. ชื่อชุมชนและสถานที่สำคัญในชุมชน 2. สถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน 3. การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชน 4. การแยกขยะ และ 5. อาชีพต่างๆในชุมชนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ชื่อชุมชน และสถานที่สำคัญในชุมชน ชุมชนคือสถานที่ที่เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างหลากหลายครอบครัว เช่น อยู่ในตำบล อำเภอ สถานที่สำคัญในชุมชน จะมีดังนี้นะคะ 1. บ้าน บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของทุกๆครอบครัว 2. วัด วัดคือสถานที่สำหรับไว้ทำบุญตักบาตร จัดพิธีกรรมต่างๆทางศาสนา เช่น การจัดงานบวชค่ะ 3. ตลาด ตลาดคือสถานที่ที่เราไปซื้อของใช้ของกินต่างๆนะคะ 4. โรงเรียน โรงเรียนคือสถานที่ที่เราไปเรียนหนังสือหาความรู้ค่ะ 5. โรงพยาบาล โรงพยาบาลคือสถานที่สำหรับรักษาผู้ป่วย และ 6. สถานีตำรวจ คือสถานที่สำหรับดูแลประชาชน เช่น ในการจับโจรผู้ร้ายนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน สถานที่ท่องเที่ยวในชุมชน คือสถานที่เราไปเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวของเรา และสถานที่ท่องเที่ยวในชุมชนของจังหวัดสมุทรสาครเรา ก็จะมีดังนี้นะคะ เช่น สะพานแดง ตลาดพันท้ายนรสิงห์ และคาเฟ่ต่างๆ เป็นต้นค่ะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชน เด็กๆ คะ เมื่อเราอยู่ในชุมชน เราอาศัยอยู่ร่วมกับผู้อื่นในชุมชน เราควรปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในชุมชนด้วยนะคะ อย่างเช่น การทิ้งขยะ เราควรทิ้งขยะให้ลงถัง ไม่ควรทิ้งข้างถนน ไม่ควรทิ้งลงแม่น้ำ เพราะว่าจะทำให้ชุมชนของเราสกปรกนั่นเองค่ะ รู้จักเข้าแถวไม่แซงผู้อื่น ขณะที่เราไปซื้อของ หรือเราไปทำธุระต่างๆในสถานที่ต่างๆ เด็กๆคะ เด็กๆควรจะเข้าแถวไม่แซงผู้อื่นนะคะ เพื่อเป็นมารยาทที่ดีของเราเองค่ะ การแยกขยะ เด็กๆคะ สังเกตถังขยะทั้ง 4 ถังนะคะ จะมีสีต่างๆ สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน และสีแดง สีเขียวคือขยะเปียก คือถังขยะที่เอาไว้สำหรับใส่เศษอาหารต่างๆ เช่น เศษผัก เศษผลไม้ เศษกระดูก เศษอาหารต่างๆที่เน่าเสียได้นะคะ สีเหลือง ถังขยะสีเหลืองคือ ถังขยะรีไซเคิล คือขยะที่เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เช่น ขวดพลาสติก แก้ว กระดาษ เป็นต้นค่ะ ถังขยะสีน้ำเงิน คือขยะทั่วไป อย่างเช่น ถุงขนม เปลือกลูกอม กล่องโฟม เป็นต้นนะคะ ส่วนถังขยะสีแดง คือขยะอันตราย ขยะอันตรายคือขยะที่อาจจะมีสารเคมีอันตรายอยู่ในนั้น เช่น ถ่านไฟฉาย หลอดไฟ กระป๋องสเปรย์ฉีดยากันยุง กระป๋องสเปรย์ฉีดยาฆ่าแมลงต่างๆนะคะ อันตรายมากๆเลยค่ะ อาชีพในชุมชน ในชุมชนของเราจะมีผู้คนที่ทำอาชีพต่างๆ ดังนี้นะคะ ตำรวจ ตำรวจมีหน้าที่ดูแลประชาชน จับโจรผู้ร้ายเป็นต้นค่ะ หมอพยาบาลมีหน้าที่รักษาผู้ป่วย พ่อค้าแม่ค้า พ่อค้าจะเป็นผู้ชาย ส่วนแม่ค้าจะเป็นผู้หญิง มีหน้าที่ขายสินค้าต่างๆ ทั้งของกินของใช้ให้กับผู้คนทั่วไปค่ะ ครูมีหน้าที่สอนให้ความรู้ต่างๆให้กับนักเรียนค่ะ ทหารมีหน้าที่ดูแลประเทศชาติของเรานะคะ ช่าง มีหน้าที่ซ่อมสิ่งต่างๆ เช่น ช่างซ่อมรถ ช่างไฟฟ้า ช่างก่อสร้างเป็นต้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในหัวข้อชุมชนของเรากันไปแล้ว เด็กๆคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ครูติมขอฝากให้เด็กๆนะคะ เวลาเราจะไปไหนก็แล้วแต่ในชุมชนต่างๆ เราควรดูแลรักษาสุขภาพอนามัยของตนเอง เนื่องจากช่วงนี้ โรคโควิดระบาดหนักมาก เด็กๆต้องสวมแมสใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยตลอดเลยนะคะ เวลาออกไปไหนต้องใส่ทุกครั้ง และหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะลูกนะ เด็กๆคะวันนี้ครูติมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย